เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2020 ตัวของ Diogo Jota ที่ตอนนั้นฟอร์มกำลังโดดเด่นกับวูฟแฮมตัน ก่อนที่ Liverpool จะไปคว้าตัวมาในราคา 41 ล้านปอนด์และได้สวมเสื้อหมายเลข 20 เพื่อหวังพาหงแดงคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ 20 ตลอด 5 ซีซั่นกับ Liverpool Diogo Jota คือกองหน้าที่แฟนบอลจะเอาใจช่วยทุกวินาที หวังทำประตูพาทีมเก็บแต้มให้ได้ต่อเนื่อง แต่ทว่าอุปสรรคก้อนใหญ่ที่ขัดขวางการยืนระยะ คือเรื่องประวัติอาการบาดเจ็บ โดยที่โชตาบาดเจ็บกับ Liverpool ถึง 10 ครั้ง ใช้เวลาพักฟื้นรวมเกือบ 440 วัน อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่โชตาหายจากอาการบาดเจ็บ เขาก็ยังกลับมายิงประตูช่วยทีมได้เสมอ ส่วนผลงานที่เขาได้ฝากเอาไว้กับ Liverpool คือ 65 ประตู 26 แอสซิสต์จากการลงสนาม 182 นัด พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพ 2 สมัย FA คัพ 1 สมัย และล่าสุดยังแชมป์พรีเมียร์ลีกอีก 1 สมัย ย้ายมาปี 2020 ได้สวมเสื้อหมายเลข 20 จนสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยที่ 20 ซึ่งตัวเลข 2 หลักนี้มันจะเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงแนวคิดอีกมากมาย ว่าต่อให้เขาจะมีอาการบาดเจ็บอีกกี่สิบครั้ง เขาก็จะลุกขึ้นสู้กลับมายิงประตูพาทีมคว้าชัยได้เสมอ และแม้โชตาจะยิงประตูให้ Liverpool ไม่ได้มากมายนัก แต่ทุกการกระทำอันแสนวิเศษที่เขาได้ฝากเอาไว้ ทั้งการเป็นนักฟุตบอลที่ดี เป็นสามีที่น่ารัก และเป็นคุณพ่อที่ดูอบอุ่นทำให้แฟนฟุตบอลต่างรู้สึกใจสลายกับการจากไปของ Diogo Jota นับแต่นี้ Diogo Jota รวมไปถึงอังเดร ฟิลิเป้ ซิลวา จะยังอยู่ในห้วงความทรงจำและความคิดถึงของแฟนฟุตบอลตลอดไป